สัมพันธภาพ สัมพันธภาพคือการแสดงออกถึงความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลกับบุคคล เพราะมนุษย์จำเป็นต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคม เช่น พ่อ แม่ พี่ น้อง เพื่อน หรือคุณครู การอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นได้อย่างมีความสุข จำเป็นต้องสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน สัมพันธภาพที่ดีจะเริ่มจากการรู้จักตนเองก่อน ว่าเราวางตัวอย่างไร ปฏิบัติอย่างไรต่อผู้อื่น จึงจะทำให้เกิดความรัก ความนับถือ และความร่วมมือกัน และเราต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจผู้อื่น โดยเราต้องยอมรับในความแตกต่างของบุคคล และสามารถให้อภัยซึ่งกันและกันได้ ตัวอย่างการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อน เช่น ให้ความช่วยเหลือ ร่วมทุกข์ร่วมสุข การแบ่งปันสิ่งของ น้ำใจ ใช้คำพูดที่สุภาพ รู้จักการขอบคุณ ขอโทษ และการให้อภัยซึ่งกันและกัน การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับคนในครอบครัว เช่น การให้ความเคารพ เชื่อฟังบิดามารดา ญาติผู้ใหญ่ แสดงกริยาอ่อนน้อม ให้เกียรติผู้ใหญ่ตามมารยาท รู้จักช่วยเหลืองานบ้าน และร่วมทำกิจกรรมกับคนในครอบครัวอย่างสม่ำเสมอ
สรุป สัมพันธภาพคือการแสดงออกถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคคลกับบุคคล ครอบครัว และสังคม ซึ่งทำให้เกิดความรัก ความสามัคคี และทำให้อยู่ร่วมกับบุคคลอื่นได้อย่างมีความสุข